The Legend of Futian ตอนที่ 2353 สำนึก ในพื้นที่ว่างเปล่าขนาดมหึมาของตระกูลที่สาบสูญเหล่าเหรินหวงที่ทรงพลังมากมายรวมตัวกัน ซิกงหนานและผู้อาวุโสสองสามคนของตระกูลที่สาบสูญก็อยู่ที่นั่นเช่นกันพวกเขายืนอยู่ข้างหนึ่งและมองตรงไปข้างหน้ามีเหรินหวงเก้าที่ขั้นการฝึกฝนเดียวกันยืนอยู่ตรงนั้นพวกเขาทั้งหมดเป็นเหรินหวงระดับ8ที่มีกลิ่นอายที่น่ากลัว ในหมู่พวกเขามีร่างผมขาวอีกคนหนึ่งมันคือเย่ฟู่เทียน หลังจากฝึกฝนในแดนสวรรค์ลับเป็นเวลา 2-3 วันเย่ฟู่เทียนต้องการพยายามปรับปรุงค่ายกลของหินนี่เป็นการทดลองครั้งแรกของพวกเขา ตระกูลที่สาบสูญมีความคิดเห็นสูงเกี่ยวกับเย่ฟู่เทียนนี้อาจทำให้ความสามารถของกลุ่มของพวกเขาไปถึงระดับใหม่ผู้ฝึกตนนั้นจริงจังเป็นพิเศษซิคงหนานและสมาชิกอาวุโสคนอื่นๆอยู่ด้วย ผู้อาวุโสโปรดตั้งค่าค่ายกลเย่ฟู่เทียนกล่าวเหรินหวงที่ยิ่งใหญ่ทั้งก้าวไปข้างหน้าพวกเขายืนอยู่บนท้องฟ้าในสถานที่ต่างๆรัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ระเบิดออกมาจากร่างกายของพวกเขาเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายเจิดจ้าเจตจำนงอันทรงพลังเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของพวกเขา ทันใดนั้นร่างลวงของเทพเจ้าโบราณก็ปรากฏขึ้นและปรากฏบนท้องฟ้าพวกเขาสร้างเสียงสะท้อนบางอย่างภายใต้อิทธิพลของเจตจำนงของเหรินหวงจากนั้นพวกเขาก็สานเข้าด้วยกันและเกิดช่องว่างที่ล้อมรอบ เสียงเคร่งขรึมคล้ายกับจังหวะของเส้นทางใหญ่สะท้อนออกมาทันใดนั้นพื้นที่ก็กลายเป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่งค่ายกลของหินเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอย่างรวดเร็วพลังอันน่าสะพรึงกลัวประทุขึ้นจากค่ายกลการต่อสู้ปิดผนึกส่วนนี้ของท้องฟ้า เย่ฟู่เทียนยืนอยู่ในสนามรบถือหอกยาวแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ล้อมรอบตัวเขาและเจตจำนงการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวที่เล็ดลอดออกมาจากหอกยาวเสียงของเส้นทางใหญ่ก็ดังขึ้นจากภายในร่างกายของเขาร่างของเย่ฟู่เทียนกระพริบและเขาก็พุ่งออกมาราวกับสายฟ้าเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งสงครามในขณะที่เขาแทงด้วยหอกยาวของเขา ปังด้วยเสียงระเบิดดังสนั่นร่างลวงตาก็ระเบิดและแตกเป็นเสียงหอกยาวพุ่งชนจุดหนึ่งบนค่ายกลของหินในทันทีผู้ฝึกตนที่สร้างค่ายกลของหินต่างปิดตาลงเจตจำนงของพวกเขาดังก้องตามด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ส่องแสงพลังป้องกันทั้งหมดของค่ายกลการต่อสู้ดูเหมือนจะมารวมกันที่จุดที่เย่ฟู่เทียนโจมตีทำให้หอกยาวไม่สามารถเจาะทะลุได้ นี่คือความแข็งแกร่งของค่ายกลของหินพลังป้องกันของค่ายกลการต่อสู้สามารถมุ่งเน้นไปที่พื้นที่หนึ่งทำให้ไม่สามารถทำลายได้เหมือนก้อนหิน ลองโจมตีดูสิเย่ฟู่เทียนกล่าวผู้ฝึกตนยกมือขึ้นและฟาดออกไปทันทีฝ่ามือขนาดมหึมาพุ่งเข้าหาเย่ฟู่เทียนอย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันก็มีข้อบกพร่องปรากฏขึ้นบนค่ายกลของหินในทิศทางของผู้ฝึกตนที่กำลังโจมตีมีรูขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นผู้ฝึกตนโจมตีโดยตรงทำให้สมดุลของค่ายกลหยุดชะงัก ปังหอกยาวของเย่ฟู่เทียนฟาดฟันและทำให้ฝ่ามือแตกเขามองไปที่ค่ายกลการต่อสู้แล้วก้าวออกไปเขายังรวมเข้ากับค่ายกลการต่อสู้และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เย่ฟู่เทียนโบกแขนของเขาและสายกู่ฉินของเส้นทางใหญ่ตรงหน้าเขากลายเป็นกู่ฉินเขาเล่นโน้ตขณะที่เสียงเพลงบรรเลงหัวใจของทุกคนก็เต้นระรัวไปตามจังหวะโน้ตดนตรีแต่ละอันมีพลังที่จะมีอิทธิพลต่อหัวใจของพวกเขา เมื่อเย่ฟู่เทียนสืบทอดคำสอนของจักรพรรดิเฉินยี่เขายังได้รับเพลงมากมายที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้สร้างขึ้นแม้ว่าเพลงจะไม่ได้ดีเท่ากับเพลงทำนองศักดิ์สิทธิ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่สาบสูญที่เขาสร้างขึ้นแต่พวกเขาก็ยังมีข้อดีอยู่ท้ายที่สุดจักรพรรดิเฉินยี่เป็นพ่อมดทำนองเวทอันดับต้นๆในยุคของเขา เพลงที่เขาสร้างนั้นยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย มีการบรรเลงเพลงในขณะที่โน้ตดนตรีเต้นรำไปในอากาศเสียงของกู่ฉินนั้นคมชัดและไพเราะมันมีพลังเวทมนต์ซึ่งทำให้ผู้ฝึกตนสามารถสะท้อนผ่านพลังงานจิตวิญญาณของพวกเขาได้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกับดนตรี เสียงเพลงค่อยๆห่อหุ้มพื้นที่ทุกตารางนิ้วในค่ายกลการต่อสู้พลังวิญญาณของผู้ฝึกตนทั้งหมดผสานเข้ากับดนตรีเจตจำนงของพวกเขาสะท้อนกับจังหวะดนตรี ในระยะไกลสิคงหนานและผู้ฝึกตนที่เหลือต่างเฝ้าสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตารางการต่อสู้สายตาของพวกเขาเปลี่ยนไปเมื่อสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในค่ายกลพวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพายุเข้าเป็นจังหวะของกู่ฉินพายุจังหวะนี้เป็นพายุที่ไร้รูปร่างของทำนองเวทมันล้อมรอบค่ายกลของหินทั้งหมดและกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมันราวกับว่าดนตรีได้รวมเข้ากับค่ายกลของหินอย่างสมบูรณ์ผู้ฝึกตนรู้สึกประหลาดใจกับเหตุการณ์นี้ ข้าได้ยินมาว่าเขาได้รับคำสอนของจักรพรรดิเฉินยี่ในสมัยโบราณผู้อาวุโสของตระกูลที่สาบสูญถาม มีข่าวลือว่าจักรพรรดิเฉินยี่เป็นพ่อมดทำนองชั้นนำในยุคของเขาซิกงหนานอธิบายมีผู้ฝึกตนค่อนข้างน้อยในโลกที่เชี่ยวชาญในวิถีแห่งจังหวะ มีน้อยคนที่สามารถฝึกฝนวิถีทางขึ้นสู่ระดับสูงได้ หายากนักที่จะมีพรสวรรค์ด้านดนตรีเช่นนี้เย่ฟู่เทียนต้องเก่งมากในทำนองเวทก่อนที่เขาจะได้รับมรดกของจักรพรรดิเฉินยี่ ผู้ฝึกตนคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขายังคงฟังเพลงอย่างเงียบๆค่ายกลของหินดูเหมือนจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยการสนับสนุนดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เมื่อดนตรีเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานทางจิตวิญญาณที่ปลดปล่อยโดยผู้ฝึกตนทั้ง9ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเช่นกันแสงสวรรค์ส่องประกายอย่างเจิดจ้าออร่าที่ไหลเวียนอยู่ในค่ายกลของหินก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกเหล่าทวยเทพโบราณล้วนเปล่งประกายด้วยแสงสีทองเจิดจ้าผู้ฝึกตนในสนามรบดูเหมือนจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองและรวมตัวกันอย่างกลมกลืน บูมออร่าที่น่ากลัวกระจายออกไปด้านนอกผู้ฝึกตนต่างๆเคลื่อนไหวพร้อมกันพวกเขามองไปข้างหน้าและการเคลื่อนไหวของพวกเขาประสานกันร่างของเทพเจ้าโบราณยะกมือขึ้นพร้อมกันและส่งฝ่ามือลงด้านล่างได้ยินเสียงดังก้องกังวานของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในค่ายกลของหินรอยฝ่ามือต่างๆปรากฏขึ้นและตกลงมา ฉากนี้ทำให้สิคงหนานและผู้ฝึกตนคนอื่นๆจ้องมองอย่างเฉียบขาดดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้เห็นต้นแบบของค่ายกลของหินที่ปลดปล่อยเทคนิคการโจมตีอันทรงพลัง ออร่าทรงพลังยังคงเล็ดลอดออกมาจากภายในค่ายกลของหินจากนั้นการโจมตีระลอกที่สองก็ประทุออกมาเทพเจ้าโบราณได้ฟื้นคืนชีพทั้งหมดส่งเทคนิคการรุกออกไปพร้อมกันพลังโจมตีของพวกเขาช่างน่าประหลาดใจ ขณะที่พวกเขาโจมตีไปเรื่อยๆการโจมตีของพวกเขาดูเหมือนจะไม่สัมพันธ์กันเหมือนเมื่อก่อนมันดูค่อนข้างวุ่นวาย ล้มเหลวเหรอผู้อาวุโสของตระกูลที่สาบสูญพึมพำซิกงหนานอยู่ที่ไหนเมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้ ผู้ฝึกตนที่อยู่รายรอบจ้องไปที่ค่ายกลของหินซิกงหนานหรี่ตาลงเล็กน้อยเขาส่ายหัวและพูดว่าไม่แม้ว่าการโจมตีจะดูวุ่นวายแต่จริงๆแล้วพวกเขาดำเนินตามจังหวะเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่การโจมตีจากเทพเจ้าโบราณในที่หนึ่งอ่อนแอการโจมตีในที่อื่นก็จะแข็งแกร่งขึ้น การโจมตีลงจอดครั้งแล้วครั้งเล่าทันใดนั้นภายในค่ายกลของหินพิมพ์ฝ่ามือขนาดมหึมาปรากฏขึ้นพลังของมันช่างน่าอัศจรรย์ดูเหมือนว่าจะระเบิดออกมาจากร่างของเทพเจ้าโบราณองหนึ่งร่างของเทพเจ้าโบราณเปล่งประกายตั้งแต่หัวจรดเท้าและมีพลังอำนาจเหนือโลกเจตจำนงของผู้ฝึกตนทั้งหมดได้รวมเข้ากับร่างของเทพเจ้าโบราณนี้ทำให้พลังโจมตีอันน่าเกรงขามระเบิดออกมา เมื่อการโจมตีมาถึงสวรรค์และโลกดูเหมือนจะพังทลายมันเหนือกว่าการโจมตีครั้งก่อนมาก มันประสบความสำเร็จซิคงหนานพึมพำเมื่อเขาเห็นฉากนี้ค่ายกลของหินได้รับการบูรณาการอย่างสมบูรณ์มันไม่เพียงแต่สมบูรณ์ในแง่ของการป้องกันแต่ยังโจมตีด้วยพวกเขาสามารถรวบรวมพลังของค่ายกลการต่อสู้ในสถานที่ต่างๆได้ทุกเมื่อที่ต้องการและปลดปล่อยการโจมตีแบบรวมเป็นหนึ่ง พวกเขามองไปที่ค่ายกลของหินตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนมันได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในค่ายกลการต่อสู้เหรินวงระดับ 8 ก็สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้พวกเขาทั้งหมดค่อนข้างตื่นเต้นทันใดนั้นเจตจำนงของพวกเขาก็สลายไปและค่ายกลการต่อสู้ก็สลายไปในทันทีเสียงกู่ฉินหยุดเล่นและค่ายกลของหินก็หายไปพร้อมกับมันปล่อยให้เย่ฟู่เทียนและเหรินหวงทั้ง9ยืนอยู่ที่นั่น เมื่อเหรินหวงมองไปที่เย่ฟู่เทียนดวงตาของพวกเขาเป็นประกายด้วยความประหลาดใจพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าการทดลองจะประสบความสำเร็จในตอนนี้พวกเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขามีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าความพยายามครั้งก่อนๆเสียงสะท้อนที่พวกเขารู้สึกได้ทำให้พวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาทั้งเก้าเป็นตัวตนเดียว เหรินหวงเย่ซิกงหนานและคนอื่นๆยิ้มขณะที่พวกเขาเดินไปหาเย่ฟู่เทียนซิกงหนานกล่าวว่าข้าไม่ได้คาดหวังให้เราประสบความสำเร็จในการทดลองครั้งแรกของเราเพลงของเจ้ายอดเยี่ยมจริงๆเรายังห่างไกลจากความสำเร็จเย่ฟู่เทียนไม่เห็นด้วยในขณะที่ส่ายหัวทำให้คนอื่นๆที่เหลือตะลึงพวกเขายังห่างไกลจากความสำเร็จ เมื่อกี้ยังทำไม่สำเร็จเหรอ เย่ฟู่เทียนอธิบายว่าเมื่อกี้ผู้ฝึกตนทั้ง9คนทำดนตรีของข้าเป็นสื่ออย่างไรก็ตามเพื่อที่จะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จผู้อาวุโสจากตระกูลที่สาบสูญจำเป็นต้องสามารถบรรลุเสียงสะท้อนได้ด้วยตนเองโดยปราศจากการแนะนำของดนตรีมิฉะนั้นเจ้าต้องพึ่งพามันเสมอ ในกรณีนั้นเหรินหวงเย่อาจเป็นปมของค่ายกลของหินได้ซิกงหนานกล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างไรก็ตามเขายังเข้าใจจากคำพูดของเย่ฟู่เทียนว่าพวกเขายังมีหนทางอีกยาวไกลความคิดของเย่ฟู่เทียนนั้นเป็นไปได้ The Legend of Futian ตอนที่ 2354 ข้อมูล เย่ฟู่เทียนไม่ได้ออกไปหลังจากพยายามเปลี่ยนค่ายกลของหินแต่เขาอยู่ในตระกูลที่สาบสูญพยายามปรับปรุงตัวเอง ในสภาวะปกติของเขาเขาทำได้เพียงกระตุ้นค่ายกลของหินที่ระดับเหรินหวงในระดับที่ 8 เพื่อให้ได้สถานะที่ทรงพลังยิ่งขึ้นเพื่อที่เขาจะได้เป็นผู้นำค่ายกลของหินในอาณาจักรที่สูงกว่านั้นเขาต้องใช้วิธีการพิเศษบางอย่าง แม้ว่าเขาหวังว่าสักวันหนึ่งผู้ฝึกตนของตระกูลที่สาบสูญจะแยกตัวออกจากเสียงของกูชินในขณะที่ยังคงได้รับการสะท้อนอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องใช้เวลาและการฝึกฝนตลอดจนความไว้วางใจซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถทำได้ใน1หรือ2วัน ในเวลาเดียวกันเย่ฟู่เทียนขอให้ผู้ฝึกตนบางคนจากสำนักอนัสวรรค์ฝึกฝนทั้งในค่ายกลของหินและค่ายกลของหินเพื่อชำระเจตจำนงทางจิตวิญญาณของพวกเขาให้บริสุทธิ์ ในขณะนี้ในถ้ำภายในตระกูลที่สาบสูญเส้นทางอันยิ่งใหญ่คำรามภายในร่างกายของเย่ฟู่เทียนบุคคลที่ไร้ขอบเขตบินออกจากร่างศักดิ์สิทธิ์นั้นสร้างภาพที่เปล่งปรกายอย่างยิ่งขณะที่บุคคลเหล่านั้นรายล้อมเขาแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็รวมเข้าด้วยกันและร่างกายของเย่ฟู่เทียนก็ขยายตัวขึ้นในทันใด ในเวลาเดียวกันภาพหลอนของเทพเจ้าโบราณก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาราวกับค่ายกลของวัชราที่มีการบีบบังคับอันทรงพลังทั่วร่างของเขาเต็มไปด้วยแสงเจิดจ้าเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ไหลเวียนอยู่เหนือค่ายกละนี้ นี่คือค่ายกลหินบรรพบุรุษของตระกูลที่สาบสูญผสมผสานพลังของเกิงจินและอวกาศเพื่อสร้างค่ายกลที่ทรงพลังนี้ทำให้ไม่สามารถทำลายได้และอยู่ยงคงกระพันซึ่งเป็นรากฐานของค่ายกลของหินแม้ว่าเขาจะพยายามใช้เสียงกู่ฉินเพื่อรวมค่ายกลของหินตัวเขาเองก็ถูกแยกออกจากเสียงนั้น เขาเคยคิดว่าถ้ามีการต่อสู้ในอนาคตเขาต้องอยู่ในค่ายกล ดังนั้นมันจึงจำเป็นสำหรับเขาที่จะฝึกฝนค่ายกลนี้เมื่อถึงตอนนั้นเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของค่ายกลการต่อสู้และทำงานร่วมกับมันในระหว่างการต่อสู้ ค่ายกลหินมี9ระดับ3ระดับแรกนั้นง่ายพอที่จะฝึกฝนและ3ระดับกลางก็ไม่ถือว่ายากเช่นกันมันไม่มีปัญหาสำหรับคนในระดับของพวกเขาที่จะฝึกฝนพวกเขาความท้าทายส่วนใหญ่อยู่ใน3ระดับสุดท้ายซึ่งต้องการจิตวิญญาณอันทรงพลังเพื่อสร้างค่ายกลที่สมบูรณ์แบบเจตจำนงและค่ายกลจะต้องสมบูรณ์แบบเป็นหนึ่งเดียวเมื่อถึงขีดจำกัดสูงสุดของการฝึกฝนคนหนึ่งได้กลายร่างเป็นเทพโบราณและกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ก่อนหน้านี้ในค่ายกลของหินผู้ฝึกตนที่กระตุ้นค่ายกลการต่อสู้ได้พยายามที่จะกระตุ้นสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดของค่ายกลของพวกเขาเองอย่างไรก็ตามมันอันตรายมากสำหรับพวกเขาเพราะพวกเขายังไม่ถึงจุดนั้นในการฝึกฝน มีถ้ำสวรรค์หลายแห่งในเขตลับของตระกูลที่สาบสูญแต่เย่ฟู่เทียนไม่สนใจที่จะปลูกฝังวิธีการอื่นภายในถ้ำเหล่านั้นมากนัก เขาเป็นผู้ฝึกตนในหลายๆความสามารถซึ่งส่วนใหญ่สืบทอดมาจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นจึงไม่มีความหมายสำหรับเขาที่จะฝึกฝนวิธีการหรือความสามารถอื่นสิ่งที่เขาต้องการบรรลุในตอนนี้คือการปรับปรุงความแข็งแกร่งโดยรวมของเขา สำหรับเขานี่หมายความว่าสามารถทำได้โดยการปรับเปลี่ยนค่ายกลของหินเท่านั้นค่ายกลการต่อสู้ที่สร้างขึ้นโดยเหรินหวงอันดับต้นๆนั้นมีความแตกต่างในด้านประสิทธิภาพการต่อสู้มากกว่าแบบที่มาจากตัวบุคคล ในขณะที่เขากำลังฝึกฝนกองกำลังอื่นๆก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยผู้คนจากกองกำลังระดับสูงเหล่านี้สามารถปล่อยทวีปที่สืบเชื้อสายมาได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ได้อย่างไรเย่ฟู่เทียนพยายามหลีกเลี่ยงการทำลายรากฐานของทวีปแต่บุคคลภายนอกเหล่านี้ไม่ได้กังวลเช่นนั้นพวกเขาไม่สนใจมากพอ อาณาจักรรอนันและแดนสวรรค์ชั้นสูงต่างก็ประสบกับการทำลายล้างอย่างรุนแรงผู้ฝึกตนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่างเปล่าและโลกปีศาจกำลังขโมยความลับของสองอาณาจักรนี้มันเป็นอาณาจักรจักรพรรดิกลางที่เงียบมาก เนื่องจากผู้ฝึกตนจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่นเจ้าหญิงตวงจึงอยู่ที่นั่นพร้อมกับกองทัพจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ไม่มีอาณาเขตใดจากเขตศักดิ์สิทธิ์ที่กล้าทำอะไรที่โง่เขลาและผู้ฝึกตนจากอาณาจักรมนุษย์จะไม่ไปไหนและสร้างความเสียหายตามความประสงค์ วันนี้จากทั้งหมด9อาณาจักรของอาณาจักรดั้งเดิมอาจมีเพียงอาณาจักรจักรพรรดิกลางอาณาจักรอนัสวรรค์และอาณาจักรภูเขาเท่านั้นที่ยังคงสภาพเดิมไม่มีผู้ฝึกตนคนไหนกล้าแตะต้องดินแห่งขุนเขาเพราะพลังของพระพุทธศาสนายังคงเป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงในโลกบน ในวันนี้ในเขตลับของตระกูลที่สาบสูญผู้อาวุโสมาหาเย่ฟู่เทียน ลุงหมามีอะไรเกิดขึ้นที่สำนักหรือเปล่าเย่ฟู่เทียนถามเมื่อเห็นผู้อาวุโสมาเดินมา ไม่มีอะไรมาก แต่ไม่นานมานี้มีคนมาที่สำนักเพื่อขอพบเจ้าผู้อาวุโสมาตอบ เย่ฟู่เทียนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยมีคนต้องการเห็นเขา สำหรับผู้อาวุโสมาที่จะมาแจ้งเขาเป็นการส่วนตัวตัวตนของบุคคลนั้นต้องไม่ธรรมดาไม่เช่นนั้นผู้อาวุโสมาและคนอื่นๆจะปฏิเสธบุคคลนี้ทันทีแทนที่จะมาหาเขา ราวกับว่าเขาได้อ่านความคิดของเย่ฟู่เทียนผู้อาวุโสมากล่าวว่าจักรพรรดิไทซวนบอกพวกเขาว่าเจ้ากำลังฝึกฝนในการล่าถอยและขอให้ผู้มาเยี่ยมกลับมาในอีก 2-3 วันอย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ก้าวร้าวอย่างมากและถูกบังคับให้เข้ามาด้วยผู้ฝึกตนที่มีอำนาจสูงงอสุดเราไม่สามารถหยุดพวกเขาได้พวกเขาตรงเข้าไปในกระท่อมภายในสำนักอนัสวรรค์โดยบอกว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่นจนกว่าเจ้าจะกลับไป แต่พวกเขาดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายแม้ว่าพวกเขาจะบังคับให้เข้ามาแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใครผู้อาวุโสมากล่าวต่อ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าหากอีกฝ่ายทำร้ายผู้ฝึกตนคนใดคนหนึ่งในสำนักผู้อาวุโสมาจะไม่มีทัศนคติที่ง่ายๆเช่นนั้นถึงกระนั้นสำหรับคนเหล่านี้ที่จะบังคับทางเข้าสู่สำนักอนัสวรรค์ก็ยังออกแนวและหยิ่งเกินไปเล็กน้อย พวกเขาเป็นใครเย่ฟู่เทียนถามเขากำลังเดินออกไปข้างนอกขณะที่เขาพูดเห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใจว่าตั้งแต่ผู้อาวุโสมาที่นี่หมายความว่าพวกเขาไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้และเขาต้องกลับไป ตระกูลเทพเจ้าโบราณของแคว้นศักดิ์ผู้ปกครองของดินแดนทะเลตะวันตกพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกผู้อาวุโสมาตอบก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเข้าร่วมการต่อสู้กับตระกูลที่สาบสูญด้วย เย่ฟู่เทียนพยักหน้านึกถึงบางสิ่งเกี่ยวกับอาณาเขตนี้ในเวลานั้นผู้รับผิดชอบพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกคือเหรินหวงแห่งระดับที่8มีพลังอำนาจเหนือกว่าเขาเป็นคนพูดน้อยและไม่ชอบพูดคุยไร้สาระเขาสงสัยว่าคราวนี้เป็นเขาที่นำผู้คนมาที่สำนักอนัสวรรค์หรือไม่ แต่ตอนนี้พระราชวังจักรพรรดิตะวันตกมีธุระอะไรกับเขา ไม่นานก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะออกจากพื้นที่ลับบอกลากับตระกูลที่สาบสูญและออกเดินทางกับผู้อาวุโสมาไปที่สำนักอนัสวรรค์โดยไม่ขอให้ใครจากสำนักมากับพวกเขาท้ายที่สุดแล้วทั้งสองทวีปก็อยู่ติดกันเขาไม่จำเป็นต้องรบกวนคนอื่นจากสำนักที่ฝึกฝนในตระกูลที่สาบสูญมันค่อนข้างเพียงพอสำหรับเขาที่จะจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ภายในสำนักอนัสวรรค์ผู้ฝึกตนหลายคนจากสำนักกำลังรวมตัวกันอยู่รอบๆกระท่อมที่ลานด้านนอกของกระท่อมกลุ่มคนยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆบุคคลที่เป็นผู้นำดูเหมือนสนใจกระท่อมเป็นพิเศษบุคคลนั้นเคลื่อนไหวอย่างอิสระราวกับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกพวกเขาไม่ได้แสดงความรู้สึกแปลกประหลาดแม้แต่น้อย ในขณะนี้หนึ่งในนั้นมองขึ้นไปในระยะไกลแล้วพูดว่าเขาอยู่ที่นี่ ด้วยเหตุนี้ผู้ฝึกตนจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกมองไปในทิศทางเดียวและได้ยินเสียงจากระยะไกลพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกมาเยี่ยมเราและข้าไม่สามารถต้อนรับเจ้าเป็นการส่วนตัวได้ข้าขอให้เจ้ายกโทษให้ หลังจากคำพูดเหล่านั้นลดลงร่างของเย่ฟู่เทียนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือสำนักจากนั้นจึงลงไปในกระท่อมด้านในมองดูกลุ่มผู้ฝึกตนที่เผชิญหน้าเขา การแต่งหน้าของคณะผู้แทนจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกนั้นแข็งแกร่งมากตอนที่พวกเขาอยู่ที่ตระกูลที่สาบสูญเขาไม่ได้สังเกตพวกเขาอย่างใกล้ชิดเกินไปอย่างไรก็ตามตอนนี้เขากำลังประเมินพลังของตระกูลเทพเจ้าโบราณอีกครั้งมันช่างน่ากลัวจริงๆสายตาของเขามุ่งไปที่ผู้ฝึกตนที่มุ่งหน้าไปยังคณะผู้แทนอีกครั้งและเห็นว่าเป็นผู้หญิงอย่างไรก็ตามเธอดูสวะแต่งกายด้วยชุดที่ดูไม่เกี่ยวกับเพศอย่างไรก็ตามเป็นการยากที่จะปกปิดลักษณะและท่าทางที่เย้ายวนของเธอ เย่ฟู่เทียนจำได้ว่าในสงครามครั้งสุดท้ายกับตระกูลที่สาบสูญผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน ดังนั้นเธออาจเป็นคนที่เข้ามาในภาพในภายหลัง แต่เขาเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็ประเมินเขาในทำนองเดียวกันเย่ฟูเทียนที่มาจากโลกเบื้องล่างภายใต้เขตอำนาจของอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยเข้าสู่อาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยยอเพื่อฝึกฝน จากนั้นเขาก็ย้ายจากอาณาจักรมังกรแดงไปยังอาณาจักรอาณสวรรค์ต่อมาชื่อของเขาเป็นที่รู้จักทั่วทั้ง9อาณาจักรซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งอาณาจักรดั้งเดิมที่ไม่ได้รับการสวมมงกุฎ ดวงตาของเย่ฟู่เทียนแหลมขึ้นเล็กน้อยอีกฝ่ายกำลังตรวจสอบเขาอยู่หรือเปล่า เมื่อเห็นการแสดงออกของเย่ฟู่เทียนบุคคลนั้นก็รู้ว่าเขาไม่พอใจเล็กน้อยเธออธิบายว่าจักรพรรดิเย่ไม่จำเป็นต้องแปลกใจกับสิ่งนี้ในการต่อสู้ที่ตระกูลที่สาบสูญการแสดงของจักรพรรดิเย่นั้นยอดเยี่ยมมากในการเอาชนะผู้คนในตระกูลเทพเจ้าโบราณและว่ากันว่าเจ้ายังเอาชนะเสี่ยวมู่ศิษย์สายตรงของจักรพรรดิมาร เราจะไม่รู้สึกทึ่งกับบุคคลในตำนานอย่างเจ้าได้อย่างไรและพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกไม่ได้อยู่คนเดียวถึงตอนนี้ประสบการณ์การฝึกฝนของจักรพรรดิเย่อาจจะชัดเจนขึ้นเล็กน้อยสำหรับอาณาเขตชั้นนำส่วนใหญ่ในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ท้ายที่สุดแล้วไม่มีสิ่งใดที่เป็นความลับทุกอย่างทิ้งร่องรอยไว้ให้ติดตาม